วันนี้จะถามคุณปีเตอร์ว่า ฝรั่งกลัวน้ำท่วมแค่ไหนนะครับสวัสดีครับคุณปีเตอร์ครับ
สวัสดีครับคุณเจระและผู้ฟังด้วยนะครับทุกคนเลยนะครับ
คงไม่ใช่แค่ฝรั่งนะคงชาวต่างชาติ ทั้งหลายที่มาเมืองไทยมาอยู่มาลงทุนนะมาเที่ยวเขากลัวน้ำท่วมแค่ไหนคุณปีเตอร์เคยเจอน้ำท่วมหนักแค่ไหนฮะ
ก็ตอนที่ น้ำท่วม ภาคกลางนะครับที่กรุงเทพที่นนท์นะครับตอนนั้นผมก็อยู่นะฮะตอนนั้นอยู่ คอนโดริมแม่น้ำ นะครับที่นนทบุรีนะครับ ก็ตอนนั้นก็ลำบากนะฮะทุกคนลำบากนะมากพอสมควรนะฮะแล้วก็ไม่ใช่ลำบากอย่างเดียวก็การเสียหายก็ เยอะมากนะครับ แต่ผมรู้สึกแบบเรามีน้ำท่วมทุกปีนะครับ
อืม
เยอะหรือน้อยก็แล้วแต่แล้วแต่อยู่ที่ไหนด้วย
มันเป็นความรู้สึกไหมครับว่านี่เป็นภัยธรรมชาติที่อยู่เมืองไทยต้องเจอเป็นประจำอยู่แล้ว
ถ้าอยู่ประเทศไทยอาจจะต้อง เจอประจำเพราะว่า เราก็ต้องยอมรับนะฮะว่าภัยพิบัตินี้มาจากธรรมชาติและ อาจจะมีความผิดของ
อืม
คนด้วยบ้างนะฮะแล้วก็ reaction time ของเราหมายถึงว่า กว่าเราจะรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นกว่าเราจะเตือนคนว่าเอ๊ะมันจะกำลังจะเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะเราอาจจะช้าด้วยนะครับคุณจีระ นะครับ
ถ้าเราคิดว่า
ใช่ ครับ
ภัยจากธรรมชาติเป็นคู่กับมนุษย์นะฮะ อยู่ญี่ปุ่นก็มีแผ่นดินไหวใช่ไหมฮะ อยู่แคนาดาอาจจะมี หิมะถล่มหรือเปล่าผมไม่แน่ใจภัยพิบัติใช่ไหมครับ
มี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  มีครับบางเรื่องบางอย่างเราทำอะไรไม่ได้
อืม
ก็ต้องยอมรับบางเรื่องบางอย่างเช่นเรื่อง ก็ ฝนจะตกเยอะก็ทำอะไรไม่ได้แต่ว่าถ้าเราพูดถึง ภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นจากแผ่นดินไหวหรือ หิมะ สลายหรือ อย่างนั้น อันนั้นมันคนละเรื่องนิดหนึ่งนะครับเช่น นะฮะหิมะ จะสลายนะครับก็เขาเรียกว่า avalanche นั้น ก็เราก็รู้ว่าอันนั้นมัน danger zone เรารู้ว่าอันนั้นมัน
อืม
บริเวณที่มันอาจจะเกิดขึ้นถึงเราก็ไม่สร้างบ้านที่นั่น
อืม
นะครับ ญี่ปุ่นแผ่นดินไหว ก็สร้างบ้านที่จะอยู่ ได้นะฮะสร้างตึกที่จะอยู่ได้ นะฮะ ประเทศไทยนี้ ฝนตกทุกปีน้ำท่วมทุกปีน่าจะเป็นล้านปีแล้วเปล่า
อืม
กี่ล้านปี
อืม
นะฮะ อย่างนั้นเรารู้ว่าฝนจะตก และ ผมรู้นะฮะว่า ความประสบการณ์ หรือความสามารถและความรู้ของคนในโลกนี้เยอะแยะเรื่อง น้ำจะไหลแบบไหน
อืม
เราที่ไหนกั้นน้ำ
ครับ
แล้วก็ เมื่อไหร่ฝนจะตกเยอะมากหรือน้ำจะลงเยอะมากขนาดนั้น เราจะต้องทำอะไร นะครับ
อืม
แต่ผมก็รู้สึกอย่างนี้ จะระวังคำพูดสักนิดหนึ่งนะครับผู้ฟังครับแต่ผมก็รู้สึกอย่างนี้ว่า ในประเทศไทยนี้ผมก็อยู่35ปี นะฮะก่อนที่ผมมานะฮะมีน้ำท่วมแล้วก็มีน้ำท่วมแถวสุขุมวิท แต่ว่ามันแป๊บเดียวแล้วก็หายนะฮะน้ำสูงเหมือนกันคนก็พายเรือในสุขุมวิทตอนนู้นนะฮะแต่ผมก็เห็นภาพแล้วก็ได้สตอรี่นะฮะ แต่ว่าอันนั้นมันครั้งเดียว นะครับเท่าที่ผมรู้ แต่ ที่เกิดขึ้นภาคใต้นี้นะครับ เท่าที่ผมสัมผัสนะฮะก็ ทำ research ด้วยแล้วก็ฟังข่าวหลายหลายหลาย หลายหลายสถานีอ่านข่าวเยอะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นที่จะพูดย้ำก็แล้วกันนะฮะว่าเกิดจากธรรมชาติจากคนด้วย นะฮะ เรื่องหนึ่งที่เขาพูดถึง infrastructure ของเรา นะฮะแถวนั้น เข้าใจว่า infrastructure ที่สร้างไว้อาจจะไม่เหมาะกับ ฝนตกหนักขนาดนั้นแล้วก็ยอมรับนะฮะฝนตก มากนะฮะมากกว่าในประวัติศาสตร์หรือเปล่าไม่น่าจะใช่นะฮะแต่ว่ามันฝนตกเยอะมาก นะฮะ แต่ว่าทำไมมันท่วม ขนาดนั้นจริงๆแล้วนะฮะว่า หาดใหญ่ บางคนก็บอกว่าอยู่ในเอ็น ในเอ็นใน basin นั้นแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่จริงๆแล้วมัน น้ำมันน่าจะไหลได้ แต่ว่าเรา เวลาผ่านไป นะฮะ เวลาผ่านไปเราก็สร้างนี้ เรา ไป ทำโครงการนี้ไปทำนั้นนู่นขุดนี้ถมนี้นั้นอะไรก็ทำให้น้ำมันไม่ไหลนะฮะก็ ผู้เชี่ยวชาญที่ผมเพิ่งฟัง เมื่อคืนนะฮะฟังคนเชี่ยวชาญเรื่องอันนี้ก็บอก น้ำมันไม่ไหลเพราะว่ามันมีที่กั้นเยอะพอสมควร นะฮะแต่เพื่อจะพูดแฟร์ๆนะฮะว่า อาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาน้ำท่วมหลายประเทศ อินโดก็ดี ฟิลิปปินส์ก็ดี ที่อื่นก็ดีฝนตกเยอะอินเดียก็มี นะฮะคนก็เสียชีวิตก็เยอะพอสมควรนะครับถ้าเราดูใน ประเทศอื่นๆคุณจะเห็นว่าใน มาเลเซียก็มีคนเสียชีวิตในอินโดก็ประมาณเกือบจะ700คนนะ ในศรีลังกาก็เสียชีวิตประมาณ400คนในประเทศไทยถ้าเรามอง แล้วแต่เราจะฟังใครนะฮะบางคนก็ว่าในประเทศไทยนี้เสียชีวิตแค่181บางคนก็บอกมันเสียเกิน1,100อะไรก็ไม่รู้แต่ ควรจะเสียชีวิตไหมไม่ควรนะครับคุณจีระผู้ฟังครับ ผมก็อยู่นาน
คนที่ คนต่างชาติอย่างคุณปีเตอร์เขากลัว มากไหมฮะเรื่องนี้
โอ้ อย่างปีเตอร์ไม่รู้แต่บอกได้นะฮะว่าคนที่มาเที่ยวประเทศไทยมากที่สุดก็เป็นคนมาเล
อืม
นะฮะถ้าเราดูจำนวนคนที่มาเที่ยวประเทศไทยมาเลมากกว่าคนจีนจีนอาจจะเป็นอันดับ 2-3 อะไรประมาณนั้น มาเลก็ไปหาดใหญ่ไปภาคใต้เยอะมากมากเลยนะครับ เขากลัวไหม ก็เชื่อนะฮะว่า ถ้าทำหาดใหญ่ สมบูรณ์สะอาด ใกล้ๆกับเหมือนเดิมบางอย่างก็ดีกว่าเดิมนะฮะคนมาเลก็จะมา แต่เขาอาจจะไม่มาหน้าฝนปีหน้าก็ได้
อืม
ใช่ไหม แต่อย่างนี้ มันไม่ควรท่วมขนาดนี้ แล้ว ที่เราเคยพูดกันแล้วฮะ cost หรือค่าใช้จ่ายการ ทำความสะอาด ค่าใช้จ่ายในการซ่อมค่าใช้จ่ายในการเสียหาย ไม่ว่าการเสียหายจากท่องเที่ยวการเสียหายจากทำธุรกิจการค้าอะไรก็แล้วแต่ มันเยอะมากๆเลขยังไม่ออกนะโอ้เมื่อก่อนก็อาทิตย์ที่แล้วก็บอกโอ้ 25,000 ล้าน ตอนนี้ก็ไม่รู้จะ50 60 70 80 ล้านหรือเปล่าแสนล้านเราไม่รู้แต่ก็จะเงินเยอะ นะฮะ แต่ที่เรารู้นะฮะว่า เขาสามารถจะใช้คำภาษาอังกฤษจะยากนิดหนึ่ง mitigate mitigate แปลว่าทำให้ มันน้อยกว่าเดิมน้อยกว่า ที่มันอาจจะเกิดนะฮะอย่างนั้นเขาสามารถจะใช้เงินได้สามารถจะใช้ความรู้ถ้าไม่มีความรู้ ท้องถิ่น ก็หาความรู้จากคน ภาคกลางก็ได้ละฮะความรู้จากคนทางประเทศก็ได้ แล้วก็ตั้งงบประมาณเพื่อจะ study เพื่อจะวิเคราะห์เราเพื่อจะแก้ปัญหาได้เพราะเราก็ทำแบบนี้สมมติมันเกิดขึ้นปีหน้าอีก แล้วก็อีกปีหนึ่งคุณจีระจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
นะครับหรือสมมติภาคกลางของเราไม่ได้หมายถึงอยุธยาอยุธยาเป็น special case แต่ถ้าเราดูภาคกลางของเรานนทบุรีกรุงเทพอะไรนี้ปทุมธานี ถ้าท่วมแบบที่มันท่วม 13-14 ปีที่แล้วนะนะถ้าท่วมขนาดนั้น แล้วก็ท่วมอีกปีหน้าเราอีกปีหน้าจะเกิดอะไรขึ้นประเทศไทยก็เจ๊งเลยนะฮะคนไทยก็เจ๊งเลยนะฮะผู้ฟังครับ
คือไม่ใช่ฝรั่งนะคนไทยก็กลัว
ดังนั้น
สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแบบนั้นด้วย
ก็
นักลงทุนยังไงฮะต้องคิดหนักมากขึ้นว่าฮะจะมาลงทุนเมืองไทยเนี่ย
โอ้แน่นอน แน่นอนครับอย่างนี้ ถ้าเราพูดถึงการลงทุนนะฮะนักลงทุนเขาคิดเรื่องความมั่นคง
อืม
ความเชื่อมั่นในสถานที่หรือที่เขาจะลงทุนด้วย
อืม
นะฮะผมก็เดานะฮะว่า ตอนนี้ นักลงทุนสมมติก็คิดว่าจะสร้างโรงแรมใหม่ที่หาดใหญ่ก็ต้องคิดหนักกว่าเขาจะปักกระเป๋า
อืม
นะฮะสร้าง หรือคนโออยากจะสร้างห้าง ในเพราะว่าโอคนชอบไปเที่ยว หาดใหญ่นั้น กว่าเราก็จะสร้างห้างเราก็ต้องคิดหนักๆหน่อยนะฮะเราอาจจะไม่ได้สร้างที่โน่นเราอาจจะสร้างที่อื่นก็ได้ใช่ไหมเราก็ต้องคิดนะฮะคุณจีระ เหมือนที่เราเคยมีประสบการณ์น้ำท่วมที่อยุธยาแล้วก็โรงงานฮอนด้าจำได้ไหมโรงงานฮอนด้ามัน ก็จะคิดหนักกว่าก็ไม่สร้างโรงงานหรอก นะใช่ไหมคนไม่ลงทุนแบบนั้น มันมี long term effect แน่นอนนะครับผู้ฟังครับแต่ผมก็รู้สึกอย่างนี้คุณจีระผู้ฟังครับ
ครับ
น้ำท่วม นะครับ วันนี้ก็บอกว่าอ๋อน้ำไฟอาจจะกลับมาเหมือนเดิมเกือบ 100% วันนี้ ภายในไม่กี่สัปดาห์เขาก็จะทำความสะอาดทุกอย่างเป็น cleaning อะไรด้วยทุกอย่างเพื่อจะให้มันแบบเหมือนเดิม นะครับ มันไม่กลับมาเดิมเดิมเราเหล่านี้มันจะใช้เวลานานพอสมควรกว่าเขาจะ ชีวิตของคนที่นั่นนะอันนั้นมันสิ่งที่
มัน
ผมเศร้าใจสุดๆเลย
มันร้ายแรงกว่า
ชีวิตของคน
ร้ายแรงกว่าภูมิภาคอื่นๆ นะฮะทำให้เราคิดว่าคนต่างชาติต้องย้ายแล้วไปลงทุนที่อื่นเลยหรือไม่ก็ไม่ค่อยอยากมาเมืองไทยแล้วถึงขนาดนั้นไหมฮะ
เอาอันนี้ จำได้ไหมตอนที่ภาคกลางน้ำท่วมหนักตอนนั้น คนไปซื้อคอนโดมันเยอะ
อืม
มากๆทุกวันนี้ผมก็ยังมีเพื่อนอยู่ยังรู้สึก
อืม
ยังรู้จักคนอยู่ไม่ว่าเป็นคนไทยคนต่างชาติที่บอกจะไม่ปลูกบ้านไม่ซื้อบ้านแถวนี้หรือแถวนั้นไม่เด็ดขาดเพราะว่ากลัวน้ำท่วมในอนาคต ด้วยถึงก็ไปสร้างบ้านที่อื่นอะไรๆด้วย และ ที่พูดนะฮะเรื่องความมั่นคง ในประเทศไทยนี้เรา ถ้าเราพูดถึงเศรษฐกิจของเราถ้าเราพูดถึง GDP หรือการเติบโตเศรษฐกิจของเราในประเทศไทยนี้ เราไม่ สม่ำเสมอเราไม่เสถียร 100% เราก็ต้องยอมรับหลายปีไม่ว่าเป็นภัยพิบัติเรื่องการเมืองภัยพิบัติเรื่อง ธรรมชาติภัยพิบัติอื่นๆที่ นะฮะผู้ฟังครับ อันนี้เป็นบทเรียน แต่เรามีบทเรียนเรื่อง PM 2.5 ทุกปีมีบทเรียนเรื่อง น้ำท่วมทุกปีเรามีบทเรียนเรื่อง อื่นๆเกือบทุกปีแต่เราแก้ไหม
อืม
เรา ซ่อมไหมเราปรับไหม ปรับยากนะครับคุณจีระเราปรับยากฟังข่าวทุกวันไม่ว่าเป็นช่องไหนถ้าเราไม่ฟังข่าวเรื่องบันเทิงแล้วก็จะฟังข่าวเรื่องการเมือง นะฮะโอ้ฟังข่าวทุกคืนคุยเรื่องการเมืองนายกรัฐมนตรี นะฮะ นายกเทศบาล จะมีการเลือกตั้ง ข่าวแค่ฟังข่าวในประเทศไทยนี้ข่าวเรื่องการเมืองเยอะมากแปลว่าเราไม่เสถียรนะครับคุณจีระ ข่าวเรื่องน้ำท่วมกับ นักการเมือง แล้วก็เชื่อมกันตอนนี้ด้วยนะฮะการเมืองกับน้ำท่วมนะฮะจะว่าใครจะโทษใครใครผิดใครถูกอะไรนี้ด้วย ประเทศไทยนะครับผู้ฟังครับถ้าเราพูดถึงคนต่างชาติที่จะสนใจมาลงทุนในประเทศไทยนี้ จะมา ทำเทคโนโลยี transfer ก็ดีหรือจะให้เลือกประเทศไทยหรือเลือกมาเลหรือเลือกเวียดนามหรือเลือก Cambodia อะไร ประเทศไทยต้องปรับเยอะพอสมควรนะครับคุณจีระ ที่ เราอยาก มีเงินเข้ามาประเทศไทย
อืม
เยอะแต่ถ้าเราดูหลายปีที่ผ่านมาที่ สถานการณ์ของเรามันไม่ค่อยเสถียรคุณจะเห็นว่าเงินเข้ามา FDI Foreign Direct Investment เข้ามาน้อยกว่า เพื่อนบ้านเราเยอะ ทำไมคนไปลงทุนในเวียดนามเกือบจะ4 เท่าของประเทศไทยนี้ เงินเม็ดเงินจากทางประเทศ
เอาเขาก็ไม่ได้ปลอดภัยเท่าไหร่ เวียดนามก็ไม่ได้เวียดนามปลอดภัยกว่าเราเหรอฮะ
เวียดนามปลอดภัยกว่าเหรอมันเสถียรกว่า เราไม่เสถียร
ครับ
ที่บอกไม่อยากจะบ่นไม่อยากจะขี้บ่นแต่ที่บอกเรื่องการเมืองก็ดีเรื่องภัยพิบัติยังไงภัยพิบัติก็กว้างๆ
อืม
man made หรือ natural เรามีเยอะนะครับผู้ฟังครับเรามีเยอะถึง คนที่จะลงทุน ที่จะสร้างธุรกิจ ที่จะสร้างโครงการสร้างตึกอะไรนี้ด้วย
ครับ
ถ้ามันแมทเงินจากยุโรปก็ดีจากอเมริกาก็ดีจากญี่ปุ่นก็ดี จากที่ไหนก็ดีกว่าเขาจะ ตัดสินใจลงทุนที่ไหนเขาก็ต้องคิดเรื่อง risk
อืม
นะความเสี่ยง นะฮะ แต่เรา ก็แน่นอนหาดใหญ่มี risk มากๆอยุธยาบางจุดก็มี risk มากๆถ้าเราพูดถึงภัยพิบัติน้ำท่วมนั้น
แต่เราก็ลงทุนไปเยอะแล้วนะฮะพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาก็
ถึง
มีการป้องกันมีการเตรียมตัววางแผนเยอะแยะทำไมมันก็ยังเกิดขึ้นอีกแล้วก็ต้องลงทุนกันเพิ่มเหรอฮะทั้งนั้น
ก็ ลงทุนสิ ลงทุนเพื่อจะ ป้องกัน ดีกว่าที่จะเสีย50,000 ล้าน 70,000 ล้าน 60,000 ล้านที่เราจะเสียครั้งนี้
อืม
ก็ไปใช้2-3 หมื่นล้าน
อืม
10 ล้าน10 10,000 ล้านก็ได้50,000 ล้าน เพื่อจะมาให้มันเกิดขึ้นอีกในอนาคต
อืม
เราก็ที่เราเคยพูดกันนะ เมื่อไหร่จะมีการเลือกตั้งแล้วรัฐบาลชอบงบประมาณอยู่แล้ว
อืม
ชอบมากๆอยู่แล้ว เขาก็สร้างงบประมาณสิ เพื่อจะป้องกัน area นะพื้นที่บริเวณ ในภูมิภาคของเราในประเทศไทยนี้เพื่อจะป้องกัน เพื่อจะสร้างอนาคตของเรานะฮะ
อืม
ใช่ไหมแล้วก็ ดีกว่าที่จะไป ใช้ กี่พันล้านเพื่อจะซื้อแท็บเล็ตเลยดีกว่าที่จะ เพื่อจะมีเยียวยา
ประชานิ
10,000 บาทอะไรนี้ด้วยใช่ไหม ก็ อันนั้นมัน short term gain
ครับ
อาจจะไม่มี gain ด้วยแต่ก็ long term gain แล้วก็ต้อง
มันไม่เหลือบ่ากว่าแรงใช่ไหมครับที่จะเตรียมการป้องกันแบบนั้น
อีกทีหนึ่งนะฮะโทษทีนะ
มันไม่เหลือบ่ากว่าแรง เหนือกว่าความคิดที่เราทำได้ใช่ไหมฮะมันสมองเรา
มัน <laughs> เราเป็น leader เราเป็นผู้บริหาร
อืม
แล้วก็อยู่ในบริษัทแล้วก็มีลูกน้องมาถามว่าเอ๊ะอันนี้ทำได้ไหมเราไม่มีความรู้ทุกอย่างเราไม่ได้เป็นเชี่ยวชาญทุกอย่าง บางทีเราต้องบอกเอาเราอาจจะต้องจ้าง advisor เราต้องจ้าง นะฮะหรือเราเป็นคณะกรรมการผู้บริหาร
อืม
นะฮะการตัดสินใจนะโอ้มีเทคโนโลยีใหม่แล้วก็คณะกรรมการผู้บริหารก็ต้องตัดสินใจเอ๊ะเราจะลงทุนหรือเปล่า
อืม
เอ๊ะ ประธานบอกเอ้ยผมไม่มีประสบการณ์เรื่องอันนี้รองประธานบอกเออผมก็ไม่มีเลขาบอกโอ้ก็ไม่มีเอาอย่างนั้นเราก็ต้องจ้างคนมาที่มีประสบการณ์ที่มีความรู้เรื่องความสามารถเรื่องนี้ได้เราไม่มีใครรู้ทุกอย่างนะฮะมันเหนือกว่า ความคิดของหลายคนแน่นอน แต่ว่าอาจจะมีคนในประเทศไทยนี้หรือมหาวิทยาลัยในประเทศไทยนี้จะช่วยได้ถ้าเขาไม่อยากจะจ้างคนข้างนอกแพงๆ
อืม ครับ
ก็จ้าง มหาวิทยาลัยได้ Prince of Songkla นะฮะ
แต่ยังไม่
มหาวิทยาลัยที่สงขลามันเก่งอยู่แล้ววิศวกรเก่งมากอยู่แล้วในนั้นนะฮะแล้วจุฬาในกรุงเทพนี้หรือขอนแก่นอะไรก็หรือเชียงใหม่ เก่งมากอยู่แล้วให้มหาวิทยาลัยมาช่วย นะฮะ
คุณปีเตอร์แล้วก็เพื่อนๆคุณปีเตอร์ชาวต่างชาติยังไม่คิดจะหนีจากเมืองไทยใช่ไหม
โอ้ไม่ได้คิดจะหนีครับ
ดูเพราะคนไทยบอกว่ากลัวกรุงเทพไม่อยากจะอยู่กรุงเทพแล้วจะย้ายหนีแล้วเนี่ย
โอ้อันนั้นมัน ถ้าก็ไม่อยากอยู่มันไม่ใช่เรื่อง น้ำท่วมหรอกอาจจะมีประสบอาจจะมีเหตุผลอื่นที่ไม่อยากจะอยู่แต่มันไม่ใช่เรื่องน้ำท่วมนะฮะไม่ใช่เลย
<laughs>
นะฮะที่บอกเราคุยเรื่องหาดใหญ่ดีกว่า
ครับ
คนมาเลจะไม่มาสักพักหนึ่งแต่ว่า
อืม
อีกสักพักหนึ่งก็จะกลับมาละนะฮะก็จะมาเที่ยวอยู่แล้วเพราะก็ชอบมาเที่ยว
อืม
ชอบมา แอบมาเที่ยวชอบมาบอกภรรยาไปประชุมแล้วก็มาเที่ยวหาดใหญ่อะไรก็มีอย่างนั้นเยอะก็จะมา
อ่ะ ข้างหลังคุณปีเตอร์ก็มาทั้งครอบครัวนะฮะข้างหลังคุณปีเตอร์มาทั้งครอบครัวเลยเห็นไหมฮะ
ก็ เอาอย่างนี้ผู้ฟังครับ ทุกปีนะฮะ ทุกปีมีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ขนาดรัฐบาลของเรา นะครับ PM 2.5 มาหน้าฝนมาแล้วก็จะลืมเรื่อง PM 2.5
อืม
เชื่อผมเหอะเรื่องเชง เรื่องหาดใหญ่โอ้โหอีก40วันหรือกี่วันเขาจะมีการเลือกตั้งเขาก็จะลืมเรื่องหาดใหญ่อยู่แล้วนะฮะนอกจากคนพื้นที่
ครับ อืม
หาดใหญ่ที่อยากจะหาเสียงในนั้น
อืม
โอ้เลือกผมผมก็จะแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมในหาดใหญ่ก็อาจจะได้เสียงเยอะพอสมควร
ครับ
แต่ว่า ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง ภาคตะวันตก
อ่ะ
ตะวันออก เขาจะลืมเขาก็จะคิดเรื่อง เอาชีวิตการเมืองรอดดีกว่า
แล้วก็ขอบคุณมุมมองที่น่าสนใจจากคุณปีเตอร์นะฮะเป็นมุมมองที่มองจาก Inside Out เข้ามาว่า
ครับผม
เสน่ห์เราจะหมดไปไหมต่างชาติกลัวแค่ไหนนะครับวันนี้ขอบคุณครับคุณปีเตอร์ครับสวัสดีครับ
ยินดีครับผม